สวัสดีค่ะ ครัวบ้านแอนข้าวกล่อง วันนี้จะพาไปทำแปะก๊วยค่ะ ต้มแปะก๊วยอย่างไร ให้เนื้อเหลืองสวยไม่เละ แล้วก็ไม่ขมนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำการล้างเม็ดแปะก๊วยก่อน แปะก๊วยที่เราซื้อมาเนี่ย เราจะต้องดูว่าที่เมล็ดเขาอะค่ะ จะไม่มีจุดดำๆเยอะ เพราะว่าเขาได้เอาพวกเกสรของเขาอะดึงออกไปแล้ว ซึ่งไส้ข้างในเนี่ยมันจะขมไงคะ เราก็ทำการล้างให้สะอาดก่อน ล้างเสร็จก็ซาวใส่หม้อได้เลย เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเทน้ำใส่ลงไปให้ท่วมเม็ดแปะก๊วยนะคะ เนี่ย พอแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งไฟ ต้มใช้เวลา จับเวลาพอมันเดือด แล้วเราก็จับเวลา 5 นาทีนะคะ เราต้มให้น้ำกับเนื้อเม็ดแปะก๊วยเดือดนะคะ แล้วเราก็จับเวลา 5 นาที เมื่อครบ 5 นาทีแล้วเราปิดไฟ แล้วนำไปช็อตน้ำเย็นค่ะ ต้มให้เม็ดเขาสุกนะคะ 5 นาที เมื่อครบเวลาแล้วปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราไปช็อตน้ำเย็นกันเลยค่ะ ตอนนี้แปะก๊วยของเราสุกแล้ว เราก็มาช็อตน้ำเย็นนะคะ น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้เนี่ยแหละค่ะ เพื่อไม่ให้เม็ดเขาเหี่ยว เดี๋ยวเราจะตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดแปะก๊วยของเรา จะตึง จะใสแล้วก็เหลืองไม่เละเลยค่ะ เมื่อสะเด็ดน้ำแล้วเราก็ใส่ภาชนะ เราก็จะได้เม็ดแปะก๊วยที่สวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วนี่ก็คือแปะก๊วยที่ต้มสุกเสร็จแล้วนะคะ เนื้อเหลืองตึงไม่เละเลยค่ะ แล้วก็ไม่ขมด้วยนะคะ สามารถนำไปกินกับน้ำเต้าหู้ หรือจะเป็นน้ำจับเลี้ยง ใส่เป็นเครื่องรวมมิตรอื่นๆ ได้อีกหลายเมนูเลยนะคะ มีประโยชน์ค่ะ ช่วยบำรุงสมองและความจำได้ดีนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ครัวบ้านแอนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ